ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่อนๆอาตมาได้นำ ธรรมะในหัวข้อของทุกขอริยสัจนะ โดยเฉพาะที่ท่านได้อธิบายขยายความไว้ในพระอภิธรรม บรรยายให้ญาติโยมได้ฟังก็จบไปแล้วตั้งแต่ชาเตปิทุกขา จนกระทั่งถึง สังกิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์โยม วันนี้อาตมาอยากให้ญาติโยมฟัง เรื่องของความทุกข์นะว่าทุกข์เกิดมา ได้อย่างไรนะก็คิดว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายของการฟังธรรมะ ในหัวข้อของทุกขอริยสัจโยมโยมก็ฟังมา โยมเนาะ อาตมาก็คิดว่าคงจะพอสมควรสำหรับ พระสูตรที่เกี่ยว กับเรื่องของทุกขอริยสัจโยมแต่วันนี้ให้โยมฟังในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบหกนะโยม สังยุตตนิกายนิทานวรรค เรื่องของ ว่าด้วยโลกนี้ลำบากเพราะมีความเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละโยมเป็นบทสรุปของ ว่าทุกข์นั้น มีบทสรุปมาจาก อะไรปัจจัยอะไรนะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีกรุงสาวัตถีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังเป็นพระโพธิสัตว์ยังมิได้ตรัสรู้เราได้มีความคิดอย่างนี้ว่า โลกนี้ถึงความลำบากหนอย่อมเกิดแก่ตายจุติและอุบัติ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นไม่มีผู้ใดทราบชัดซึ่งธรรม เป็นที่สลัดออกจากกองทุกข์ คือชราและมรณะนี้ได้เลย นะไม่มีใครรู้เลยว่าจะออกจากความแก่ ความตายได้อย่างไรนะ เมื่อไรหนอธรรมเป็นที่สลัดออกไปจากกองทุกข์คือชราและมรณะนี้จักปรากฏ พระองค์ทรงดำรินะเมื่อไหร่เราจะพ้นจากความ แก่ความตายนี้ไปได้นะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอแลมีอยู่ชราและมรณะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะคือพระองค์ทรงดำริ ถึงผล คือชราความแก่มรณะความตายเนี่ยเป็นผลในปัจจุบันที่พระองค์จะต้องกระทบนะต้องแก่ต้องตายในอนาคตเนี่ย แล้วความแก่ความตายเนี่ยเกิดมาจากอะไร คือผลในปัจจุบันนี่เกิดมาจากอะไรพระองค์ก็ทรงดำริพิจารณาด้วยปัญญานะ เพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงรู้ได้ จึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อชาติแลมีอยู่ชราและมรณะจึงมีเห็นไหมโยมเพราะเกิดมานี่แหละ เพราะออกมาจากท้องแม่นี่แหละ นะมันจึงมีความแก่และความตายเนี่ยเห็นแล้วโยม เห็นปัจจัยของ ปัจจัยของความแก่ความตายเนี่ย ความแก่ ความตายเป็นผลนะชาติการเกิดเนี่ยเป็นเหตุโยมถ้าไม่เกิดมาก็ไม่ต้องแก่ไม่ต้องตายนะพระองค์ก็ทรงรู้ ด้วยพระปัญญาว่าอืมเนี่ยชาตินี่แหละเป็นตัวเหตุ ให้แก่และตาย เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรหนอแลมีอยู่ชาติจึงมี นะโยม เพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า ภพ อืม เมื่อ ภพมีชาติจึงมีนะคือชาตินี่เกิดมาจากภพนะโยมนะ เรียกว่า เมื่อภพมีเนี่ย ชาติจึงมีโยม ถ้าไม่มีภพ ชาติก็ไม่มีภพก็คือ อ่ากรรมภพ กรรมที่ทำแล้วเป็นเหตุให้เกิดภพนั่นเองนะภพในที่นี้ก็คือว่าที่เป็น กรรมฝ่ายดีแล้วก็กรรมฝ่ายไม่ดีก็คืออกุศลกรรม แล้วก็กุศลกรรมนั่นเองนะโยมมีกรรมภพ แล้วก็มีอุปติภพอุปติภพก็คือภพภูมิต่างๆการถือปฏิสนธินะ เนี่ย ก็พระองค์ก็ทรงรู้ว่า ภพเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้เกิด ชาติ ทีนี้พระองค์ก็ทรงพิจารณาต่อไปอีกว่าแล้วภพเนี่ย ซึ่งเป็นผลเนี่ยเกิดมาจากเหตุอะไร พระองค์ก็ได้ทรงรู้ เนี่ยเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ว่า จึงรู้ได้ว่าภพมี อาตัณหามีภพจึงมี นะคือว่ามีตัณหา ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็น อของเราก็ดีความยินดี ความพอใจก็ดีที่เรียกว่าตัณหาราคะความกำหนัดรักใคร่ ในกามก็ดีในภพก็ดีในวิภพก็ดีนะตรงนี้อาตมาไม่ไม่อธิบายละเอียดนักแต่ให้รู้ว่าตัณหาเนี่ย เป็นเหตุให้เกิดภพนะตัณหามีภพจึงมีพระองค์ก็ได้ทรงพิจารณาต่อไปอีกว่า และอะไรทำให้เกิดตัณหา พระองค์ก็ทรงรู้ได้ว่าเพราะเวทนามี ตัณหาจึงมีโยมเวทนาก็คือ ความเสวยอารมณ์สุขทุกข์ ยินดี หรือว่า สุขทุกข์ดีใจเสียใจอุเบกขาเนี่ยการเสวยอารมณ์เนี่ยโดยโดยเฉพาะ การเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเวทนาหรือโสมนัสเวทนา เนี่ยเป็น เวทนาที่ ทำให้สัตว์เหล่านั้นติดอกติดใจในการเสวยอารมณ์นั้นๆเช่นเสวยอารมณ์ดู รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเป็นต้นก็ทำให้เกิดกามตัณหา หรือยินดีในฌานในสมาธิในวิปัสสนาก็เป็นภวตัณหานะยินดีในความขาดศูนย์ก็เป็นวิภวตัณหา เวทนาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา พระองค์ก็ทรงพิจารณาต่อไปว่า อะไรเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา ก็ทรงรู้ด้วยพระปัญญาว่าผัสสะมี เวทนาจึงมีนะการกระทบซึ่งอารมณ์ ถ้าไม่มีการกระทบอารมณ์เนี่ย เวทนาก็ไม่มี ดังนั้นเวทนาเนี่ยจึงเป็นผลของผัสสะ ผัสสะซึ่งกระทบอารมณ์ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นเหตุให้เกิดเวทนานะเวทนาเป็นผลผัสสะเป็นเหตุ และผัสสะเป็นผลของอะไร ผัสสะเกิดมาจากอะไร พระองค์ก็ได้ทรงรู้ด้วยปัญญาว่าสรา สรายตนะมีผัสสะจึงมี สรายตนะ ก็คืออายตนะที่เป็นเครื่องต่ออารมณ์ระหว่างอายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหกนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอายตนะภายใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เนี่ยเป็นอายตนะภายนอกกระทบกันโยมอายตนะเนี่ยกระทบกันก็ เป็นผลทำให้เกิด ผัสสะขึ้นมานะดังนั้นอายตนะเนี่ย อายตนะจึงเป็นเหตุให้เกิดผัสสะพระองค์ก็ทรงพิจารณา ต่อไปว่าแล้วอะไรเป็นปัจจัยทำให้เกิดอายตนะจึงรู้ว่า นามรูปโยมนามรูปมีเนี่ย อายตนะจึงมีนามก็คือจิตเจตสิกนะ รูปก็คือรูปขันธ์คือจักขุโสตฆานะชิวหา กายะเป็นต้นเนี่ยนะก็คือรูปขันธ์นี่แหละ นามรูปมีเนี่ยสรายตนะจึงมีแล้วอะไรเป็นปัจจัยทำให้เกิดนามรูป นะ เพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อวิญญาณมีอยู่นามรูปจึงมี วิญญาณนั่นคือตัวจิตตัวปฏิสนธิจิตที่เกิดขึ้นในครั้งแรก ในครรภ์ของ มารดาก็ดีหรือว่าในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งก็ดีนะจะเป็นปฏิสนธิวิญญาณ หรือปวัตติ วิบากวิญญาณเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องละเอียดของพระอภิธรรมนะโยมนะสรุปย่อๆคือว่าเพราะจิตใจมีนั่นแหละ จิตใจที่ถือปฏิสนธิครั้งแรกเนี่ย หรือว่าจิตใจที่ เกิดขึ้นในตอนหลังๆเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้เกิด นามรูปนะโยมคือมีจิตมีมีจิต มี มีวิญญาณ ตัวรู้เนี่ย เป็นปัจจัยทำให้เกิดนามรูปถ้าไม่มีวิญญาณเช่นคนตายใช่ไหมโยมเมื่อคนตายไม่มีวิญญาณเนี่ย นามรูปก็ดับ อายตนะก็ไม่เกิด ก็ก็เห็นชัดเจนนะ ดังนั้น นามรูปที่มีอยู่ก็เพราะว่าวิญญาณยังมีอยู่โยม ทีนี้พระองค์ก็ทรงพิจารณาต่อไปว่า เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรหนอแลมีอยู่วิญญาณจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณโยมนะวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป แล้วอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อ นามรูป มีอยู่ วิญญาณจึงมีอ้าวกลับไปกลับมาแล้วนะโยมนะเนี่ย นามรูปนี่แหละนะ นามรูปมีอยู่นามรูปก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดวิญญาณด้วยนะ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่า วิญญาณนี้แลได้กลับ ได้กลับแล้วเพียงเท่านี้คือเป็นปัจจัย กลับไปกลับมานะโยมนะคล้ายๆกระบวนการของ เหตุปัจจัยโยมเช่นต้นไม้ ต้นไม้ออก เจริญเติบโตมาเป็นกิ่ง ก้านสาขาออกดอกออกลูกออกผลสุก ผลสุกเอาไปกินแล้วก็มีเมล็ด เมล็ดก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดต้นไม้อีกโยมต้นไม้ก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดผลทำให้เกิดเมล็ด เมล็ดก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดต้นไม้ใหม่นี่กระบวนการของเหตุปัจจัยก็จะหมุนวนเป็นวัฏจักร ที่เรียกว่าเป็นกิเลสวัฏ กรรมวัฏวิปากวัฏหมุนวนไปอย่างนี้โยม ใน กระบวนการของความแก่เจ็บตายที่ญาติโยมฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็จะหมุนกลับเป็นปัจจัยให้กันและกัน ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ อ่า เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าวิญญาณนี้แลได้กลับแล้วเพียงเท่านี้ ไม่ไปพ้นจากนามรูปได้เลยด้วยเหตุเพียงเท่านี้โลกย่อมเกิด แก่ตายจุติและอุบัติ กล่าวคือเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัย จึงมีชราเพราะชราอ่า เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสนะความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมี ด้วยประการอย่างนี้เนี่ยโยมปัจจัยให้เกิดขึ้นของกองทุกข์นะแต่ตรงนี้อาตมาจะ ไม่เน้นอธิบายกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทคือธรรมะเป็นปัจจัยให้กันและการเกิดขึ้นเนี่ย จะไม่อธิบายละเอียดนะเพียงแค่ให้ญาติโยมมองเห็นภาพของ ปฏิจจสมุปบาทว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลพอย่อๆโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรม ทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาแต่ก่อนว่า เหตุให้เกิดทุกข์ เหตุให้ทุกข์เกิดดังนี้เนี่ยโยม เหตุให้ทุกข์เกิดนะ ทีนี้ ท่านก็จะพิจารณาถึง ความดับ ไปแห่งกองทุกข์โยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราได้มีความคิดดังนี้เมื่อไรหนอแล ไม่มีอยู่ ขออภัยเมื่ออะไรหนอแลไม่มีอยู่ชราและมรณะจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ชราและมรณะจึงดับอืม อันนี้ฝ่ายดับทุกข์นะ ที่โยมฟังมาในตอนแรกเป็นฝ่ายเกิดทุกข์ตรงนี้เป็นฝ่ายดับทุกข์ เพราะอะไรดับชราและมรณะจึงดับเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่าเมื่อชาติไม่มี คือความเกิดไม่มีนะชราและมรณะจึงไม่มี เพราะชาติดับ ชราและมรณะจึงดับเรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรหนอแล ไม่มีอยู่ ชาติจึงไม่มี จึงได้ทรงรู้ว่า เมื่อภพ ภพไม่มีชาติจึงไม่มีนะตรงนี้ท่านย่อจุดๆๆไว้เลยโยม เมื่ออะไรไม่มีภพจึงไม่มีเมื่ออุปาทานไม่มี ภพจึงไม่มีนะ เมื่อตัณหาไม่มี อุปาทานจึงไม่มี เมื่อเวทนาไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เมื่อ ผัสสะไม่มีเวทนาจึงไม่มีเมื่อสลายตนะไม่มีผัสสะจึงไม่มี เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะอะไรดับนามรูปจึงดับ โยมดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อวิญญาณไม่มีนามรูปจึงไม่มีโยม ปฏิสนธิวิญญาณของพระอรหันต์เนี่ยไม่มีนะ จิตดับครั้งสุดท้ายของวัฏสงสารคือจุติจิตของพระอรหันต์เนี่ย เป็นจิตที่ดับครั้งสุดท้ายเลย ไม่เป็นปัจจัยให้มีปฏิสนธิวิญญาณเกิดโยม เมื่อปฏิสนธิวิญญาณไม่มี นามรูปจึงไม่มีทีนี้เมื่อนามรูปไม่มีเนี่ย วิญญาณดับแล้วนามรูปก็ดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับเห็นไหมโยม นามรูปดับไม่มีปฏิสนธิของขันธ์ห้าในภพใหม่แล้วเพราะไม่มีวิญญาณที่เป็นเชื้อ ตัวแรกของก้อนทุกข์นะไม่มีเชื้อตัวแรกของก้อนทุกข์เนี่ย วิญญาณซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ของกองทุกข์เลยนะโยมเนี่ย เมื่อวิญญาณดับนามรูปจึงดับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรหนอแลไม่มีอยู่วิญญาณจึงไม่มี เพราะอะไรดับ วิญญาณจึงดับ เพราะการใส่ใจ โดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปไม่มีวิญญาณจึงไม่มีอือตรงนี้ละเอียดมากโยม นามรูปกับวิญญาณนี้จะเป็นปัจจัยกันกลับไปกลับมานะเป็นได้ทั้งผลเป็นได้ทั้งเหตุ เป็นได้ทั้งเหตุเป็นได้ทั้งผลโยมเพราะนามรูปดับวิญญาณจึงดับ โยมอาจจะฟังยากนิดนึงนะแต่ลองฟังไปก่อนโยม เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่ามรรคนี้เราได้บรรลุแล้วแล ด้วยปัญญาเครื่องตรัสรู้ คือเพราะนามรูปดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับเพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับเพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับเพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับเพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับเพราะอุปาอุปาทานดับภพจึงดับเพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เรายังไม่เคยได้ฟังมาแต่ก่อนว่า เหตุให้ทุกข์ดับ เหตุให้ทุกข์ดับ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษเมื่อเที่ยวไปในป่าทึบได้พบมรรคาเก่าหนทางเก่า ที่คนก่อนๆเคยเดินไปมา เขาเดินตามทางนั้นไปเมื่อกำลังเดิน ตามทางนั้นอยู่พบนครเก่าพบราชธานีโบราณซึ่งสมบูรณ์ด้วยสวนป่าไม้และสาโบกรณี มีเชิงเทินล้วนน่ารื่นรมที่คนก่อนๆเคยอยู่อาศัยมา ครั้งนั้นแลบุรุษคนนั้นจึงกราบทูลแด่พระราชาหรือเรียนแก่ ราช มหาอมาตย์ว่าขอเดชะพระองค์จง ทรงทราบเถิดพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าเมื่อเที่ยวไปในป่าได้พบมรรคาเก่า หนทางเก่าที่คนก่อนๆเคยเดินไปมาข้าพระพุทธเจ้าได้เดิน ตามทางนั้นไป เมื่อกำลังเดินตามทางนั้นอยู่ได้พบนครเก่าพบราชธานีโบราณซึ่งสมบูรณ์ด้วยสวนป่าไม้สาโบกรณี มีเชิงเทินล้วนน่ารื่นรมที่คนก่อนๆเคยอยู่อาศัยมาขอพระองค์จงทรงสร้างพระนครนั้นเถิดพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นพระราชาหรือราชมหาอมาตย์จึงสร้างเมืองขึ้น จึงสร้างเมืองนั้นขึ้นสมัยต่อมาเมืองนั้นเป็นเมืองมั่งคั่ง และสมบูรณ์ขึ้น มีประชาชนเป็นอันมากมีมนุษย์เกลื่อนกลนและเป็นเมืองถึงความเจริญไพบูลย์แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายเราได้พบมรรคาเก่าหนทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเคยเสด็จไป ก็มรรคาเก่าหนทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเคยเสด็จไปนั้นเป็นไฉน คือมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้แลเดี๋ยวโยมค่อยฟังรายละเอียดในตอนว่าด้วย ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์นะ ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี้แล มรรคาเก่าหนทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเคยเสด็จไปแล้ว เป็นหนทางเข้าถึงความดับทุกข์นะ เราก็ได้เดินตามหนทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการอันเป็นทางเก่านั้นเมื่อกำลังเดินตามหนทางนั้นไป ได้รู้ชัดซึ่งชราและมรณะ เหตุเกิดขึ้นแห่งความขอไปเหตุเกิดขึ้นแห่งชราและมรณะ ความดับแห่งชราและมรณะ และได้รู้ชัด ซึ่งปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับชราและมรณะ เมื่อเรากำลังเดิน ตามทางอันประเสริฐ ซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการอันเป็นทางเก่านั้นไปอยู่ก็รู้ชัดซึ่ง ชาติไปยันใหญ่เลยโยมนะซึ่งภพ ซึ่งอุปาทานซึ่งตัณหาซึ่งเวทนา ซึ่งผัสสะซึ่งสลายตนะรู้ชัดซึ่งรูป รู้ชัดซึ่งนามรูปได้รู้ชัดซึ่งวิญญาณได้รู้ชัดซึ่ง สังขารทั้งหลาย เหตุเกิดขึ้นแห่งสังขารความดับแห่งสังขาร และได้รู้ชัดซึ่งปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งสังขาร ครั้นได้รู้ชัดซึ่งทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการนั้นแล้วเราจึงได้บอกแก่พวกภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาดูก่อนภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์ของเราจึงได้เจริญแพร่หลายกว้างขวาง มีชนเป็นอันมากรู้เป็นปึกแผ่นจนกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ได้ ก็ประกาศได้เป็นอย่างดีดังนี้แลจบ นครสูตรที่ห้าโยม สังยุตตนิกายนิทานวรรค เล่มที่ยี่สิบหกนะว่าด้วยเหตุเกิดทุกข์และความดับแห่งทุกข์ โยมฟังเป็นอย่างไรบ้างวันนี้สูตรนี้อาตมาอ่านไวพอสมควรนะ กลัวจะไม่จบด้วย เวลาก็จวนจะหมดลงพอดีนะ เอาละตกลงว่า หัวข้อธรรมะ ในเรื่องของทุกขอริยสัจโยมก็คงจะจบบริบูรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะโยมก็พิจารณาดูเอาเอง ในวันต่อไปโยมก็ติดตามรับฟังเรื่องของ ทุกขสมุทัยอริยสัจนะว่าด้วยธรรมะอันเป็นเหตุ ให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานั่นเองนะเอาละวันนี้ เวลาก็เริ่มหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร